ดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง หุ้นจีนค่ะเช้าบ่ายวันที่ 6 มีนาคม 2568 นะคะ FC ค่ะวันพฤหัสบดี ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดค่ะแยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นไปรับชมวันที่ 5 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดนะคะสำหรับวันที่ 5 จะให้เด่นรอบเช้า 6 และ 5 เด่นรอบบ่าย 9 และ 8 รอบเช้ามา 5 3 8 0 6 ค่ะทุกคน 5 5 8 8 5 กัน 3 พี่น้องค่ะรอบข้างหน้ามา 5 3 5 3 อยู่ตรงนี้หลุดนะคะทุกคนเข้าคู่ เด่น 6 0 6 6 0 เข้าคู่ตัวไม่เด่นนะคะเลขเด่นประจำวันรอบเช้า 4 กับ 9 หลุด รอบบ่ายให้ 9 และ 8 9 มาหลักร้อยหลุดค่ะทุกคนมา 9 4 6 0 2 พี่น้อง 4 6 6 4 เป็นของรอบเช้า นะคะทุกคนมาเข้ารอบบ่ายเลขเด่นประจำวันรอบบ่ายมาเลข 4 เลข 9 หลุด เอา เป็นแล้วแต่สิเป็นไปแล้วพี่น้องมีเข่ามีหลุดแล้วจ้ะ มาต่อวันที่ 6 นะคะทุกคนสำหรับวันที่ 6 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้อยู่ที่ 1 และ 0 เรามาดูความน่าจะเป็น 1991 1551 1331 1881 1661 1221 0110 00 0550 0990 0880 0330 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 0 และ 9 นะคะ 0 ค่ะ 0110 00 0550 0440 0660 0220 9009 9119 9559 9669 9449 9229 นะคะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องมาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ 1009 วันนี้เลข 0 เบิ้ลนะคะทุกคนมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลถ้า FC ชอบเบิ้ล00 ก็ตามได้ถ้าไม่ชอบก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ 1009 1991 0110 00 0990 0 กับ 9 รอบบ่าย 0110 00 90 09 91 19 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกทุกคู่ค่ะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือ 4 คู่ต่อรอบ วันนี้ก็น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกท่าน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่ 5 กับ 0 เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55 เลข 5 กับเลข 0 FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้า 1 และ 0 เด่นประจำวัน 5 และ 0 เป็น 1551 1001 ติดคู่ตัวเด่น 1001 0 ค่ะ 0550 00 ติดเลขเด่นประจำวัน ติดคู่ตัวเด่น 00 0 กับ 9 และ 5 กับ 0 เป็น 0500 0550 00 ติดเลขเด่นประจำวัน 0550 ติดคู่ตัวเด่น 00 9 ค่ะ 9559 9009 ติดคู่ตัวเด่น 9009 นะคะทุกคนคะ เป็นจังใดพี่น้อง มีคู่ไหนชอบไหมคะ ชอบตามได้เหมือนเดิม ไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะทุกคน สำหรับคู่ที่ใจจับให้ FC ได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่าง เด่นรอบเช้า เด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนมีเข้ามีหลุดกันทุก วันนะคะ ทุกคนชอบตามไม่ชอบผ่าน ไม่ชอบจับคู่ใหม่ได้เลย ถ้าชอบตัวเด่น เนาะค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางวันนี้นะคะ วันที่ 6 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้กันเสมอมานะคะสำหรับวันนี้ ใจขอให้ FC โชคดีค่ะโชคโชคมันมันสุขทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า